สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำที่ 31 สิงหาคม 2559 นะคะ ในส่วน Safety Index Future นะคะ S50U16 เมื่อวานปิดทรงตัวไปที่ระดับ 978.20 จุดนะคะสำหรับการชำระราคาในช่วงเย็นนะคะ ทั้งนี้ก็ มองในส่วนการเคลื่อนไหวนะคะ ค่อนข้างผันผวนระหว่างวันนะคะ โดยยังคงเป็นประเด็นในเรื่องของ โอกาสในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะคะที่สร้างความผันผวนให้กับตลาด แล้วก็ถ้ามาดูในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเมื่อคืนนี้นะคะ ตัวเลขความเชื่อมั่นผู้บริโภคเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะ ก็อยู่จะยิ่งเป็นแรงหนุนต่อ ความคาดหวังในเรื่องของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็การแข็งค่าของดอลลาร์สหรัฐเองนะคะ กระตุ้นในส่วนของแรงขายทำกำไรออกมาใน ตลาดหุ้นนะคะ สำหรับตัวเลขในคืนนี้นะคะที่นักลงทุนรอติดตามดูกันอยู่ก็คือในเรื่องของตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนของ ADP นะคะเดือนสิงหาคมคาดว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้น 175,000 ตำแหน่งนะคะก็คงจะต้องดูกันว่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้หรือเปล่าซึ่งจะส่งผลให้มีการ คาดหวังถึงตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเอกชนจาก กระทรวงแรงงานสหรัฐในคืนวันศุกร์นะคะว่าจะออกมาในทิศทางเดียวกับตัวเลขจากภาคเอกชนนะคะ นอกจากนี้เองก็จะมีเรื่องของตัวเลข PMI ในเขตชิคาโกแล้วก็ตัวเลข Pending Home Sale นะคะ จับตาดูกันว่าจะหนุนในส่วนของคาดการณ์เรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐในปีนี้หรืออาจจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกันยาเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็คิดว่าในระยะสั้นอาจจะเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของตลาดหุ้นในบ้านเราแล้วก็ตลาดหุ้นภูมิภาคอยู่บ้างนะคะ ขณะที่ถ้าดูในส่วนของราคาน้ำมันเองนะคะในตลาดโลกมีการพักตัวลงมานะคะหลังจากที่อิหร่านเองเนี่ยออกมาระบุว่าการผลิตน้ำมันของอิหร่านเข้าใกล้ ระดับประมาณ4ล้าน ต่อบาร์เรล4ล้านบาร์เรลต่อวันนะคะซึ่งเป็น ระดับการผลิตก่อนที่จะถูกคว่ำบาตรนะคะก็อาจจะเป็นลบต่อราคาน้ำมันนะคะทำให้ราคาน้ำมันตลาดโลกเนี่ยปรับตัวร่วงลงมานะคะในช่วงเช้านี้ประกอบกับถ้าดูในส่วนของกลุ่มพลังงานนะคะพี่ใหญ่อย่างตัวปตท.เนี่ยวันนี้จะมีการขึ้น XD นะคะ6บาทส่งผลกระทบต่อดัชนี SET50 ประมาณ 1.76 นะคะก็อาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้ตัว ดัชนี SET50 เนี่ยถูกกดดันด้วยการขึ้นของ ตัวการขึ้น XD ของตัวปตท.แล้วก็ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลดลงมาจะ กระทบต่อหุ้นกลุ่มพลังงานตัวอื่นๆด้วยนะคะแม้ว่าข้างในเองก็ยังไม่มีปัจจัยอะไรใหม่เพิ่มเติมนะคะ ส่วนความคาดหวังในเชิงบวกยังพอมีอยู่บ้างนะคะในส่วนของการประชุมECB นะคะแล้วก็ BOJ ในเดือนนี้ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมหรือมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงไปอีกนะคะฉะนั้นเนี่ย S50U16 วันนี้น่าจะแกว่งตัวผันผวนนะคะอยู่ในกรอบประมาณ 970 ถึง 982 จุดนะคะกลยุทธ์การลงทุนเราแนะนำสำหรับ ผู้ที่จะเข้าเปิดสถานะใหม่นะคะเน้นเป็นการ trading ขึ้นขายลงซื้อในกรอบ 972 ถึง 981 นะคะ S50U16 ก็เป้าหมายทำกำไร 7 จุดห่างจากจุดที่เปิดสถานะนะคะตัดขาดทุน ห่างจากจุดเข้า 3 จุดนะคะส่วน Single Stock Future นะคะวันนี้ก็มองในส่วนของ Advance U16 นะคะยังมีโอกาสอ่อนตัวลงได้ต่อนะคะก็รอเปิด short อีกครั้งนะคะหลังจากที่เมื่อวานยังไม่สามารถเข้าเปิดสถานะได้นะคะวันนี้แนะนำให้เปิดที่168 บาทนะคะเป้าหมายทำกำไร160ถึง162แต่ขาดทุนเหนือระดับ 171.50 บาทนะคะ ส่วนราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้นะราคาทองคำนะคะเมื่อคืนนี้ร่วงลงค่อนข้างแรงนะคะก็ลงไปทำจุดต่ำสุด ในรอบ6สัปดาห์นะคะ ที่ระดับ 1,308 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อออนนะคะก็ คิดว่ามีโอกาสที่จะอิงในทางอ่อนตัวนะคะแนวรับสำคัญระดับ 1,300 เหรียญนะคะช่วงนี้ก็เน้นกลยุทธ์ในฝั่ง short ค่ะสวัสดีค่ะ